คุณพระฮายอาภาพรถูกหวย เจ็ดสิบห้า ใบ รับโชคแสนกว่าจากเลขทะเบียนรถ งวดนี้แม่มา อาภาพรนครสวรรค์เห็นเงียบเงียบฟาดเรียบนะจ๊ะ ล่าสุดผลประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวฟาดเรียบถูกเลขท้าย สอง ตัว เจ็ดสิบห้า ใบ รับโชคแสนกว่า โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปตัวเองกรีดลอตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า ใบทำเป็นพัดร้องเพลงลั้ลลา โดยในคลิปมีเนื้อหาว่ากำลังทำใบพัดค่ะ ก็งวดที่แล้วมันออก แปดสาม งวดนี้มันเลยออกรถดิฉันอีก ดูสิ สามแปด เบาๆค่ะ ไม่ถึง หนึ่งร้อย ใบ เจ็ดสิบห้า ใบค่ะ จาก แปดสาม เป็น สามแปด พอดีมันเป็นเลขรถก็เลยซื้อ ซื้อไปประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท เจ็ดสิบห้า ใบเป็นเงินเท่าไหร่ แสนกว่าบาท ผ่าน สรุปว่าผ่านพร้อมระบุแคปชั่นใต้คลิปว่าซื้อพัดมาค่ะ รวยๆค่ะทุกคน
เจ็ดสิบห้าใบเป็นเงินเท่าไหร่
จุดสองสิบสี่
สิบสี่ แสนกว่าบาทเหรออ่ะผ่าน สรุปว่าผ่านอ่ะอ่ะเอาภาพนิ่งตัวหน่อยนึงดิภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่ง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ